สาราศีนี้นะคะบอกเลยว่าปีหกหนะจะเป็นปีที่มีมีวิแววมีคนสนับสนุนมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะสามราศีนี้ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดนะคะไม่ผิดไม่พลาดอย่างแน่นอนเพราะสาราศีนี้จะถูกนะคะดวงดาวดวงหนึ่งะคะ่ะเป็นดวงดาวแห่งความมั่งคั่งเป็นดวงดาวที่มาโอบกอดคุณเป็นดวงดาวที่มาอุ้มชูคุณนะคะ มันจะไปตกอยู่ที่สามราศีนี้นะคะราศีแรกค่ะทุกคนราศีแรกนะคะที่จะเป็นราศีที่การเงินการงานความรักทุ่งตังปริเยแล้วมีเสน่ห์มากผู้หลักผู้ใหญ่หการสนับสนุนคือราศีกันค่ะทุกคนราศีกันนะคะราศีนี้เป็นราศีอันดับหนึ่งของปีนหกหกเลยแล้วทั้งปี จะปังเรื่องเงินจะปังเรื่องธุรกิจจะปังเรื่องงานจะปังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่สําคัญที่สุดปังเรื่องของงานต่างประเทศไม่ว่าจะทํางานด้านไหนก็ตามทุกคนปังมากยิ่งโดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องของงานต่างประเทศเออโอยินดีด้วยสําหรับชาวราศีกันนะคะอ่ะราศีที่สองค่ะเป็นราศีที่เหมือนกันเลยถูกโอบอุ้มถูกกอดด้วยจักรวาล แบบเกี่ยวกับก,บการเงินการงาน,งานความรักชัดเจนมากทุกคนสมมติว่ามีสามีมีครอบครัวเคยทะเลาะก,กันอะไรกันก็จะมารักมากลมมาเกลียวกันการงานการเงินที่เคยติดขัดจะค่อยคอยคลี่คลายแล้วจะกลายเป็นแบบว่าเงินหลั่งไหลมาทุกทิศทุก,ท,ก,ท,กทางอะไรที่ไม่เคยได้ก็จะได้อะไรไม่เคยฝันไว้มันก็จะได้แบบเฮ้ยมันเหนือความฝันอะไรแบบนี้นะคะราศีนั้นก็คือราศีมีนค่ะทุกคนราศีมีนนะคะยินดีกับราศีมีนด้วยนะคะราศีมีนนะคะ ทุกคนคะไปคอยปักหมุดดูนะสามีภรรยาที่เคยหงหงแข็งแข่งกันนะคะทุกคนจะกลายเป็นแบบว่าพูดดีขึ้นจะกลายเป็นสนับสนุนกันจะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยพูดกอไก่ก็ก,กอไก่ไปได้วยกันชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แล้วเฮ้ยจากไม่เคยให้เงินก็จะให้เงินหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินการงานก็จะแบบเห็นชัดเจนมากนะคะกับชาวราศีมีนว่าคุณจะแบบเฮ้ย ออเดือมงงๆคนมางงๆเงินมางงๆลาบมางงๆอะไรแบบนี้นะคะสาหรับชาวราศีมีนราศีที่สามค่ะนะคะราศีที่สามังไม่แพ้ราศีกันและราศีมีนนะคะราศีที่สามก็คือชาวราศีเมถุนค่ะทุกคนชาวราศีเมถุนนะคะชาวราศีนี้บอกเลยว่าบางคูบาจา์บอกว่าชาวราศีเมทุนเรื่องทรัพย์มาอันดับหนึ่ง ชาวราศีเมถุนเขาบอกว่าจะได้ทรัพย์จากคู่ครองคนรักบริวารชาวราศีเมถุนจะเป็นอะไรที่แบบได้ทรัพย์ง่ายกว่า,าสองราศีด้วยซ้ําได้ง่ายกว่าชาวราศีกันได้ง่ายกว่าชาวราศีมีนเพราะชาวราศีเมถุนนะคะจะได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาบจากคนรัก ถ้าวันนี้คุณมีกัลยาณมิตรที่รักคุณถ้าวันนี้คุณมีญาติพี่น้องที่รักคุณคุณมีภรรยาสามีที่รักคุณคุณมีลูกที่รักคุณหรือบริวารทั้งหลายทั้งปวงทุกคนคะเขาจะนํทรัพย์มาให้คุณแบบง่ายๆสบายๆแทบแบบไม่ต้องลงมือเหนื่อยทําเองเลยสําหรับชาวราศีเมถุนเพราะว่าเป็นในเรื่องของรักเมตานะคะชาวราศีเมถุนแต่เป็นในเรื่องของความรักความเมตาน,นะคะตามนี้เลยค่ะสามราศีนี้ปังที่สุด ของปีห6หแล้วจะปังตั้งแต่เริ่มเห็นชัดสุดๆนะคะหลังวันที่เก้ามกรานะคะปังแบบเฮ้ยจะเริ่มจะเริ่มมีสัญญาณจากจักรวาลนู่นนี่นั่นจะเริ่มมีอะไรแบบนี้ค่ะนะคะที่เห็นชัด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 จนคุณปฏิเสธไม่ได้จนคุณปฏิเสธไม่ได้เลยคือโดยประมาณนะคะประมาณวันที่เก้ามกราเป็นต้นไปจะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นชัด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 ไปจนครบปีเลย เพราะฉะนั้นนะคะจาไว้เลยนะสามราศีนี้คุณจดเอาไว้คุณจะได้บ้านคุณจะได้รถคุณจะได้ที่ดินคุณจะถูกหวยระวังถูกางวันที่หนึ่งสามราศีนี้ระวังถูกางวันที่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะซับฟุกฟุกเงินฟุกฟุกอะไรเกี่ยวกับอสังหาเงินงานความรักตึมสามราศีนี้ชัดสุดนะคะ